ฮัลโหล มาไหนกันเอ่ย ไปไหน น้ำตกอะไร
น้ำตก ไม่รู้
น้ำตกถ้ำพระ
อืม
ดูคนเดินนำหน้าไปแล้วนู่น สามสาวไปแล้ว มีวัน มีเตย ไปแล้วไปแล้ว นู่นน้ำตกกำลังจะถึงแล้ว
มีคนข้างหลังด้วย
แล้วก็มีคนข้างหลัง เด่นกับขวัญ แล้วก็คนนำหน้ากลัวดำ เดินไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ร้อนมากเลย ฮู้คนมาเยอะแยะ เพราะอะไร ร้อนร้อน มืดแล้ว <laughs> มืดมาก ดูดิ ไม่เห็นแล้ว นี่สุดหล่อ รออะไรเอ่ย ไปละ เดี๋ยวถ่ายน้ำให้ดู บ๊ายบาย